หากเสียดายหรือกังวล ทุกข์ทนแน่ หวังจะแก้อดีต คิดไฉน อนาคตยังไม่เจอเพ้อทำไม ต้องบอกใจ ปัจจุบันให้มั่นคง วันนี้ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับว่า อย่าเสียดาย อย่ากังวลครับความเสียดายและความกังวล เป็นผลมาจากความสูญเสียปัจจุบัน ความสูญเสียปัจจุบันก็หมายความว่า เราเอาหัวใจไปผูกไว้กับอดีต หรืออนาคต อดีตก็คือสิ่งที่ล่วงไปแล้ว กาลเวลาที่ผ่านไปแล้ว เรื่องราวต่างๆที่เราเคยทำเคยพูด เมื่อครั้งอดีตหากแม้เราทำผิดพูดผิด แล้วมานึกมาคิดถึงการกระทำและคำพูดนั้น เกิดความรู้สึกเสียดาย ว่าตนเองไม่น่าจะไปทำไม่น่าจะไปพูดอย่างนั้น ก่อให้เกิดทุกข์เกิดโทษมากมาย แล้วรู้สึกเสียดาย อยากจะกลับไปแก้ไขอดีต ในความเป็นจริงก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้ว หรืออนาคตซึ่งยังไม่มาถึง ก็มีความกังวลเข้ามาแทรกอยู่ในหัวใจ กลัวว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ กลัวจะเป็นอย่างที่ใจไม่อยากจะให้เป็น ซึ่งความจริงก็ยังไม่เจอยังไม่เห็นว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร พระพุทธศาสนาจึงสอนให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ที่นี่แม้อดีตจะเลวร้ายเพียงใด เรายังมีปัจจุบันให้ได้สร้างสรรค์ความสงบสร้างสรรค์ความสุข ไม่แน่ อนาคตที่เรากังวลอาจจะไม่เป็นอย่างที่ตนคิด เรื่องราวดีๆยังเกิดขึ้นได้เสมอ ขอเพียงปรับใจให้มั่นคงด้วยสติด้วยปัญญา ซึ่งแน่นอนว่ามีใครหลายคนที่แม้ต้นทุนน้อยกว่าเรา ร่างกายพิกลพิการหรือแม้แต่พื้นฐานความรู้ไม่มากนัก แต่ทำไมเขาจึงยังมีความสุขยังยิ้มได้ นั่นเป็นเพราะว่าเขายังมีใจที่มั่นคงอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน อย่าได้เสียดาย อย่าได้กังวล ดำรงตนอยู่กับปัจจุบันครับ